อันนี้
เบิ่งบักแตงช้าง บักแตงช้างโบราณที่เพิ่นเอิ้นเด้นี่เนาะ
แม่นๆ เนาะ มีพันธุ์เดียวแหละ
สมัยตาพ่อตาแม่เพิ่นปลูก ตะกี้เพิ่นเอิ้นบักแตงช้าง
พ่อเก็บไว้
ซุมื้อนี่คนไปนิยมนำพันธุ์เขามาขายเนาะ
แม่น มันแข็ง
พันธุ์นำตลาดมันเปลือกแข็งบาดนี้
แข็ง แล้วก็เนื้อน้อย
นี่ครับ พาพี่น้องมาเบิ่งอยู่
เอาไปตากแห้งกินบ่ได้ดิอาจารย์
บ้านหัวโนน ครับ
เอาไปตากแห้งกินบ่ได้ดิ มันจะออกขมของเขา จะออกหยาบ จะออกส้ม
บักแตงนี่
บ่ บักแตงตลาดเขาไง
ครับ
อันนี้เหี่ยวแต่แห้งหวาน
ครับ แห้ง อันนี้แห้งจะหวานเนาะ
แห้งเหี่ยวแต่แห้งหวาน
ครับ
ได้หมด ฮอดหน่วยน้อย ล้างเคี้ยแล้วได้
ครับผม นี่ครับ มีบักพริก มีอินทผลัม มีบัดสวนสวนแนวอยู่ในนี่
มีหมด
สวนพ่อหยังก่อพ่อ
พ่อสมัย
พ่อสมัย น้องพ่อใหญ่สังบ้านเฮาเด้อพี่น้อง <laughs> น้องชายหล่าเพิ่น นี่คือเพิ่นปลูกองุ่น
เอาจะถามพ่อลุงไปฟัง
ปลูกองุ่น กินแล้วก็มาครับ กินแล้วก็มา อันนี้ก็บักทัน บักทันจีนเพิ่นว่า จักมันพันธุ์อีหยังก่อพ่อ บักทันพันธุ์อีหยังก่อ
บักพันธุ์หมู่ เอาสิ หันลูกหลานเฮาเบิ่งเป็นเนาะ
ครับ
มันสิมีเบอร์ 12 13 บักทันไต้หวัน ของ
พันธุ์ไต้หวัน
ของจักบ่ดอก
โอ้
พันธุ์หิมะของไต้หวัน
เบอร์ 12 13 ติ
แม่น
หน่วยใหญ่ติ
12 13 มันสิมีอีกเบอร์หนึ่ง บ่แม่นสายพันธุ์ คือหยกขาว
โอ้ เป็นหยกขาวอีก
คือกัน แซ่บคือกัน อันเดียว
แซ่บคือกัน อันนี้ก็
กำลังขึ้น
อันนี้เพิ่นก็เฮ็ดโรงเรือนแล้วก็ลงบักทันครับ บักทันก็สิ มันก็สิเป็นเครือขึ้นไปนำอันนั้นเนาะพ่อเนาะ
แม่น มันก็ใกล้แหนง
มันก็สิกลายขึ้นไป อันคือกัน คือบักองุ่นเนาะลักษณะเพิ่นสิไป
แม่น เอาไม้มากาด กาดอีกขวงหนึ่ง
โอ้
กาดแล้วมันก็จะย้อนลงมากินโอ้ย
ครับ
อ่อนซ้อนหน่วยอาจารย์
อ่อนซ้อนหน่วยเนาะ
ผมพาเมียไป พายายไป กับลูกชายไปอ่อนซ้อนหลากหลาย
ครับ โอ้
ที่แรกผมไปผู้เดียวดิไปไสก็ไปผู้เดียว
ครับ
บัดทีนี้ว่าสิเฮ็ดดีนำกันบ่ พาไปเบิ่งสวน พาไปเบิ่งหน่วย จังเฮ็ดดีนำกัน ที่ไสมันสิผิดกัน
ครับ แม่นแม่น อาจารย์ความคิดบ่ตรงกัน บ่ลงรอย สิปีนเกลียว <laughs> ปีนเกลียว
ให้กินลองเบิ่งจ้อย
นี่บักลิ้นจี่ โอ้ บักพริกพันธุ์
ที่ก็ประมาณ 30
บักพริกเก่า ไอ้บักพริกสมัยเก่าเฮานี่เนาะ บักพริกอิหยังก็เพิ่นเอิ้น
พริกน้อย
พริกน้อย อันพริกเคียเนาะ
อันยามนี้มันเขียวตัวอาจารย์ บ่เขียวดิ
ครับ
ยามหน้าฝน
แต่ว่าก็เป็นหน่วยคือเก่า
เป็นหน่วยเก่า ห่างๆ ห่างบ่ดก
ครับ
แต่ว่ายามนั้นมันสิดก บักพร้าวน้ำหอม 100 กว่าต้น เมี้ยนถิ่มหมดเลย ผมบอก
ทางพุ่นขุดปรับเฮ็ดนาเนาะ ทางตารางเนาะ โอ้ย เดี๋ยวไปตะสะออน <coughs> พื้นที่เพิ่นก็หลาย
เอามาปลูกวางวันที่ 13 เมษาว่าหั่น
อันนี้ปลูกไว้แล้ว เฮาก็มาเฮ็ดค้างไปนำคู่มื้อแม่นบ่นี่
เฮ็ดไถเฮ็ดทีเดียว นี่ผมเฮ็ดแล้ว
เฮ็ดเทื่อเดียวไปเลย
ซ้ำนี่ผมเลยเด็ดยอดละ เด็ดไปตัว
ไม้ไผ่เฮาก็บ่ได้ซื้อเนาะ เฮามีกอไผ่เนาะ
ซื้อตัวอาจารย์
เฮ้อ ซื้อบ่
ซื้อ
โอ้
ผมม้างถิ่มหมดแล้วกอไผ่
กอไผ่
ซื้อก็บ่แพงดอก
คันผู้ใดมีกอไผ่ก็สบาย บ่ได้ซื้อเนาะ ตัดมาอันนี้เลย
สามลำร้อย
บาดนี้สิได้
ห่อของดอกนี่
สิได้กางมุ้งอีกบ่บาดนี้ ตัวนี้
บัดที่นี่เงินบ่มี สิได้ห่อ
โอ้
ห่อให้เกิน
อันนี้
แต่ว่าตัวนี้ก็บ่หลายดอกอาจารย์
พันธุ์หิมะขาวเด้อนี่พี่น้อง
แม่น
หิมะขาวเพิ่นว่า
หิมะขาว
นี่ หิมะขาวครับ
ถ่ายเอาหมดก็เลยอาจารย์
ครับผม
อันนั้นเนี่ย
มันจะสะอ่อนครับ โอ้ย
อันนั้นก็หิมะขาว นี่
ครับ
อันนี้มันหยังเนาะนี่ เออ นี่
หยกขาว อันนี้
หยกขาวบ่มีเบอร์
ครับ หยกขาว
บ่มีเบอร์ มันสิมีแต่หิมะขาวกับสายน้ำอ้อย กับ 50 50 เอามาเฮ็ดอันผสมเกสร อันนี้ผมเอาแดงอินเดียมา แดงอินเดียมันสิหน่วยหวาน ดก บักว่ามีขีด อันฮอดหน้าหนาวมันสิเปลี่ยนสีเป็นสีแดง แดงคือบักอิหยังล่ะ แดงคักๆ แดงคือบักพริกเข้าเลย แต่ว่าดก บักมีขีด รสหวาน รสนั่นกรอบคือกันหมด
บักทันนี่นะ
แม่น อันนี้มาจากประเทศอินเดีย
อ๋อ นี่ แดงอินเดีย
แดงอินเดีย อันนี้จังมาจากสายจีน
บ่แม่นอินเดียแดงเนาะ แดงอินเดีย
แดงอินเดีย บ่อินเดียอินแดง
<laughs>
เพราะว่าตัวนี้มันใช้ดอกตัวผู้กับตัวแม่นำกัน
ครับ
ให้มาผสมพันธุ์หมู่นี้ หยกขาวกับ
ครับ
สายน้ำอ้อย ครับ นี่กับสายหิมะขาว เอาแดงอินเดียมาผสม เพราะว่าเฮาบ่ซื้อต้นพันธุ์ของ 50 มาปลูก ธรรมดา ครับ มานำกันกับประเทศไต้หวัน บัดนี้เอาแดงอินเดียใส่
ครับ โอ้
ได้ปลูกไว้อยู่นี่ก็สิห้าต้น หกต้น เอ้ย 10 ต้นต่อต้นหนึ่ง ผมว่าดินเดียผสม
งัวก็เลี้ยงแม่นบ่นี่
โอ้ย ตะกี้หลายไข่
คือเห็นหญ้าซั่นดอก ปลูกหญ้า ปลูกหยัง
บ่เลี้ยงจังใด ไข่ตัวมันขายทันควาย ตัวละแสนพุ้น
เออ ซื้อมา บาดนี้ราคาเพิ่นลงเดียวนี่
ซื้อเขามาเอาพอดี อาศัยจากขายราคาเนาะ มาเหมาเอา พอจะเหมาไปแล้วเดือนหนึ่ง โอ้ย แล่นลงว่าอาจารย์
แม่นโชคดีคักติ
ผมมันโชคดี ครับ แต่ว่าลูกมันงามที่ถ่วมหัวผม
เออ 6 เดือน ครับ
งัวคือกัน บ่แต่โรคลำไส้กินเซาแล้ว โรงเว็บสารคามก็มาเหมาเอาหมด มันมีแต่บราหมันเนาะ
เออ
ช่วงนั้นมันฮิตบราหมันดีเลยเนาะ
ครับ
นั่นล่ะ
บราหมัน
บักซีไวของผมมีแต่บักซีไวซ้ำปื้อๆ ครับ โอ้ย ใครตัวบ่ตายนำหมู่จักตัว สารคามมาเหมาหมด ควายก็พุ่นที่หันมาจากขอนแก่น พุ่นนี้มาเอาอีกเดือนควายก็ได้
ครับ
ขึ้นหกล้อสามตัวบ่เต็มมากกว่า ครูก็เป็นครูล่ะ ผัวก็เป็นครู เมียก็เป็นครู กำลังฮิต แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไปบ่รอด เหลือตัวเล็กน้อยที่ลาออกจากงาน
แม่น
ฮิตนำสายพันธุ์ ออกจากงานแล้วลาควายมาเฮ็ด มาลางานมาเฮ็ดฟาร์มเนาะ ฟาร์มงัวฟาร์มควาย โอ้ย เลยพากัน
ลงทุนคักๆ แล้ว
ลงทุนคักๆ แล้ว โรงเรียนได้หญ้าก็ปลูก
ว่างหันก็บูมกันเด้เนาะ
ว่างหันบูมกันเลย เออ นำกันหมดเกลี้ยงๆ นะ
มีเบิดครับ ซึ่งแก้วมังกรก็มี แก้วมังกร บักสีดาพันธุ์หยังแน่ล่ะพ่อ
บักสีดานี่มันมีฮอกกิมจู อันนี้เฮาก็ตัดดอก ตัดยอดออก
ครับ ตัดแต่ง ตัดแต่งเนาะ แม่น แต่งให้เพิ่นอันนี้ใหม่
ตะกี้มีบักทัน บักกันขันเทพมีดิ ขันเทพมีแต่บัก
ขามเทพ
สู้นกบ่ได้
สู้นกบ่ได้ <laughs> เออ โอ้ แต่สะออนสวนครับพี่น้อง นี่บักพริกนี่ก็พอแฮงแล้ว เก็บแต่เช้าก็เอาบักพริกนี่ก็พอแฮงแล้ว ซ้ำสิเป็นรายวันเนาะ
ก็พอได้กิน พอได้วัน พอได้ค่าน้ำครับ
แม่นครับ ได้วันก็ได้การแล้วบักพริก
มันเป็นรายได้เสริมนิดๆน้อยๆไป
ตื่มกันอย่างละเล็กละน้อย
มันมีหมดที่
บักพร้าว บักหยังครับ โอ้
มันก็ได้เฮ็ดเวียก
เข้าท่า เข้าท่า
บ่ว่างจักเทื่อที่อาทิตย์ละสองเทื่อสามเทื่อเขาไป
คนมาเบิ่ง
บ่ เขาประชุม
เขาประชุม
โอ้ย เขาก็เฮ็ดเวียกสองมื้อ ว่าหั่นก็อยู่จังหวัดสามมื้อ
ประชุมต่อเนื่อง
มันเป็นของโครงการ
บักพริก
หน้าแปลงใหญ่ไหม
ครับ แปลงใหญ่
แม่น
โครงการแปลงใหญ่
เออ สปก.
ครับ ครับ
สปก. แปลงใหญ่ อันนี้เป็นโรงภาคอีสานเฮา
เขาก็ประชุมกันอยู่สำนักงานเกษตรอยู่หั่นน่ะ เขาก็ไปเน้นข้าวซะทางพุ้น
เน้น
เน้นข้าวครับ
เออ ข้าวก็ได้คือกัน
แม่น
ทั้งข้าวทั้งซุแนวแหละ
อันนี้ฮอดยามน้ำฝนก็ใช้น้ำฝนได้พร้อมตัวนี้
แม่น
ยามนั้นก็ไดขึ้นมา
ของผมมันบ่มีน้ำบ่อเนาะ มันเป็นน้ำบาดาลก็เลยสูบมาพักไว้
สูบพักไว้จั่งปล่อยใส่
จั่งปล่อยใส่ แต่กี้ก็ใช้เครื่องระบบของอัตโนมัตินี่แหละ ของแม่นะ ของน้ำ อิหยังก็เขาเอิ้นต้นอิหยัง วันนี้บ่ทันใจกินไฟมั่งสิหมด ถ้าการเราเขามาติดให้
บ่ได้ใช้โซลาร์เซลล์แม่นบ่
บ่ บ่ทันได้ใช้อยู่
มีแต่ถังน้ำหมักเด้อพี่น้อง นำหมู่นี่ เพิ่นเฮ็ดปุ๋ย หม่องเพิ่นเฮ็ดปุ๋ยชีวภาพ เฮ็ดปุ๋ยใช้เองประหยัด
เฮ็ดขาย
บ่ต้องไปซื้อ เรื่องขายไปจานปั้นเม็ด เฮ็ดจนว่าขาดแล้วตัวนี้ เฮ็ดโดนหลาย
เม็ด อัดเม็ด โอ้ย ว่าหันก็เฮ็ดอยู่ เฮ็ดโรงงาน เฮ็ดไปมันได้เป็นระบบ ธ.ก.ส. มาพักนี่แหม เอาเขาไปจัดบูธให้เขาเจ้า
โอ้
มันก็เลยมาเฮ็ดอยู่
โอ้ คักคักคัก แต่สะออนครับพี่น้อง มาเบิ่งเด้อ อยู่บ้านหัวโนนเด้อพี่น้อง บ้านหัวโนน อำเภอธวัชเนาะพ่อเนาะ แม่น อำเภอธวัชบุรี ร้อยเอ็ด ฟาร์มบักองุ่นเพิ่น